นะครับทางสวนช้างช้างทองขอชี้แจงก่อนนะครับว่า เรามีควานช้างประจำที่นี่และขึ้นทะเบียนตามกฎหมายด้วยนะครับ มีประกันสังคมถูกต้องชัดเจนสามารถตรวจสอบได้นะครับ แล้วมาอ้างว่าเราไม่มีควานช้างไม่มีอาหารเพียงพอ สรุปคือวันนั้นจับสิ่งผิดกฎหมายไม่ได้เพราะเราไม่ได้ทำผิดอะไรก็ยัดข้อหาช้างผอมทั้งที่เราแจ้งไปแล้วว่าช้างผอมได้ช้างป่วยต้องรักษา ไม่สนใจไม่ฟัง รองอธิบดีก็ไม่ฟังคำอะไรเลย ในนั้นก็มีคุณหมอพัฒน์จากโรงพยาบาลสุรินทร์ก็มาเป็นผู้สังเกตการณ์อยู่ในเหตุการณ์ด้วย ผมก็แจ้งต่อคุณหมอพัฒน์ไปแล้วว่า คุณหมอพัฒน์ก็ทราบว่าช้างเราเนี่ยทำการรักษาอยู่ นะครับ ผมก็เลยว่างั้นขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเอาช้างผมไปตรวจเลือดทุกเชือกได้ไหม เพื่อจะหาสาเหตุของสารเคมีเราจะได้รักษาช้างได้แต่คำตอบของท่านรองอธิบดีคนนี้ท่านฟังดูดีๆนะครับ กลับบอกว่าหากไปตรวจแล้วพบเจอสารเคมี จะทำการแจ้งความดำเนินคดีและให้ให้ทางทางผมติดคุก อ้าว ทำไมเป็นเช่นนั้นนี่เหรอครับจรรยาบรรณของหมอ ที่กระทำ แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระพายชัยทั้งหมดครับ ผมอยากจะบอกว่าพฤติกรรมของ หมอกลุ่มนี้นะครับ เลวทรามมาก รวมถึง ปศุสัตว์ของจังหวัดมหาสารคามนะครับหมอของปศุสัตว์จังหวัดสารคามผมก็ได้กลับไปที่สารคาม นะครับได้สั่งปรับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ว่าช้างผอม ช้างน่ะผอมอยู่แล้วเนื่องจากว่าช้างโดนสารเคมีทานเยอะ ช่วงแรกๆก็คือถ่ายเป็นเลือดแทบทุกตัวเลยทุกตัวเลยนะครับ ก็ดีขึ้นจนหายตอนนี้ก็เหลือแต่พลายดอยนะครับที่อาการ ยัง ห้าสิบห้าสิบ นะครับเราก็ดูแลรักษา หมดเงินค่อนข้างเยอะครับ นี่คือกระบวนการที่เกิดขึ้น นะครับหลังจากนั้นผมก็ได้กลับไปที่มหาสารคามเพื่อไปสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้กระทำกับเราเช่นนี้ โดยที่เราไปหาผู้ว่าราชการด้วย แต่ไม่พบผู้ว่าราชการเจ้าหน้าที่แจ้งว่า ไปราชการต่างจังหวัดจริงหรือไม่อันนี้ไม่ทราบนะครับ ผมก็ได้ถามหมอ หมอก็เหมือนกับบ่ายเบี่ยงทุกอย่างบอกว่า คุณให้น้ำไม่ถูกต้องบ้างโน่นนี่นั่นคือผมถามคุณหมอ เป็นคุณหมอผู้หญิงนะครับนายอ่าเป็นสัตวแพทย์หญิงที่จังหวัดสารคามคนปัจจุบันนะครับ ไม่เคยมีความรู้เรื่องช้าง ไม่เคยเลี้ยงช้าง แต่คุณมากำหนดว่าช้างต้องเลี้ยงอย่างนั้นอย่างนี้มันใช่ที่ไหนครับ บอกว่าน้ำต้องใส่ถังไว้ให้ทางสายยางไม่ถูกต้อง เอ๊ะแต่ที่ผมไปที่โรงพยาบาลสุรินทร์เนี่ย หรือที่โรงพยาบาลไหนๆเขาก็ให้ช้างกินน้ำทางสายยางกันทั้งนั้นนะครับเพื่อความปลอดภัยน้ำใส่ในถังผมชี้แจงอย่างนี้นะครับ ช้างอาบได้ครับแต่ถ้าช้างกินไม่สะอาดครับเพราะมือของช้างเวลาอาจจะโดนหยิบโดนดินโดนอะไรที่มันเป็นเชื้อโรคโดนอุจจาระโดนมูลโดนฉี่เนี่ย ไปล้วงในถังน้ำเนี่ยก็เกิดเชื้อโรคได้ซึ่งผมก็ค้านต่อหมอหมอก็บอกอืมก็ใช่ แต่ที่แสบกว่านั้นของเจ้าหน้าที่ชุดนี้นะครับของที่เจ้าหน้าที่กองปราบแล้วก็ รองอธิบดี กลุ่มทีมนี้นะครับ กลุ่มขบวนการนี้ ก็ได้ ออกสื่อต่อข่าวว่าได้ทำการไปจับปางช้างเถื่อนนู่นนี่นั่น นี่คือสิ่งที่พวกเขาทำกันอยู่คือทำให้เราเสียชื่อเสียงทำให้เราเสียหายแต่เราก็ไม่เคยออกมาคัดค้านหรือต่อต้านใดๆเราก็ปล่อยให้ทำผิดตามกฎหมายเราถือว่าวันหนึ่ง ทุกอย่าง ก็เป็นไปตามกระบวนการกฎหมาย ซึ่งเราก็สามารถฟ้องร้องได้อยู่แล้วนะครับก็ถือว่าความผิดสำเร็จสมบูรณ์ทุกคนทุกท่าน หลังจากนั้นผมก็กลับมาที่จังหวัดสระบุรีนะครับ เหตุอัปยศก็เกิดขึ้นอีกนะครับ เหตุเหตุอัปยศนี้คือใครครับ